กำลังพุ่งมา
ไม่เนี่ย
ไม่ต้องหันมือไป
ไม่มึงหันเห็นกูมึงหันเห็นกู
แป๊บนึงนะไอเนี้ยจะปิดประตู
ปิดประตูเสร็จแล้วหันไป
แล้วกูหันไปไอ้นี่ก็
ทีปืนอ๋อโอเคโอเค
แล้วอยู่ก็แบบโกรธมาก
เออ แล้วนี่ก็ใส่ต่อแล้วก็กันเนี่ยเหรอแล้วล่วงไง
อ่ะพอปืนร่วงใช่ไหมแล้วไอ้นี่
ไอ้การจะต่อยใช่ป่ะ
กูต่อยหมัดหนึ่งปุ้ง
แล้ว
แล้วมึงก็ล็อกกู
ไม่อีกหมัดหนึ่ง
อ๋อถ้าอ๋ออีกหมัดถ้าเกิดล็อกได้
อยู่ก็ grab มา grab my neck
ครับ
แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยอย่างงี้เออแล้วลงอย่างงี้แล้วก็ล็อก
เอออย่างงี้ก็ได้
เอาไหม
เออแล้วก็
แล้วก็ล็อกให้มันสลบ
ก็ล็อกให้มันสลบ
ล็อกให้มันสลบยัง
ส่วน
ก็ล็อกแรงๆให้มันแบบไม่มีอากาศหายใจให้มันสลบ
ตาย
ไม่ตายไม่ตายแค่สลบเฉยๆได้ไหมอย่าง
แล้วอยู่ก็แบบกลัวมาก
แล้วอย่างนี้เหรอ เออแล้วก็
ก็จะแบบ
แล้วเปลี่ยน
พลิกมาจับกูแทน
ไม่ให้ต่อยจนสลบไปเลยทีเดียวแล้วก็
เอาสว่านมาถอดในเรานี้ออกให้หน่อย
สลบไปเลย
ก็อาจจะแบบ
บังดีกว่าบังบัง
เอ๊เรา
อะไรอย่างเงี้ย
บังถอดให้เราหน่อย
แล้วก็
เออแต่มันไม่แรงใช่ไหมต้อง
ปลายขาเนี่ยจะสลบ
พออย่างนี้แล้วไงต่อ
ปึ๊บ
ไม่จาก
เอาใหม่
ไม่ให้สักสองทีได้ไหม
ปึ๊บ
ปุ๊บแบบต่อย
อันนี้คืออย่างนี้ใช่ไหม
ต่อย
ปล่อยปึ๊บ
อ่ะลองดูสาม
ไม่อยากให้คิวเยอะตรงเนี้ย
ได้
สมมติลองซ้อม
สาม
มันไม่ได้กินเวลา มันไม่แน่น
ปิดประตูปั้งใช่ป่ะหันมา
ปุ๊บแล้วยุบจะแบบปิดประตู
เดี๋ยวต้องรอให้ไปตรงกลาง
เออ
เออแล้วก็
อ่ะ เออ
แล้วก็
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ได้ฝั่งนี้ไง
สองที
เอาไป
ล็อกช้าๆหนึ่งหนึ่งสองเป็นไงสองอ่ะ
แล้วก็กระทุ้ง
ได้เอาใหม่ล็อกใหม่
ได้
ไอ้นี่นาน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 นิดนึงนะ
โอเคได้เลย
เออ
หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็ต่อย
สองสามและสี่เออ
โอเค
แล้วอยู่ก็ลอยนั้นลอยช้าๆลอย
เออ
ใช่ป่ะแล้วมึงเอาหลังไปชนกำแพงอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยเออใช่ไหม
ก็แบบ
เออ
เออ
แล้วก็ต่อย
แล้วก็หันมา
ช้า
ต่อยแล้วก็ศอกเอ้ยเข่า
เออแล้วเข่าซ้ายแล้วต่อยอย่างนี้ทีนึง
แล้วอยู่ก็ขึ้นมาขึ้นโดดโดดขึ้นมาโยน
มันเกินไป
เท่
อะไรนะถ้าโยนตัวไงนะไอ้นี่เหรอถ้าโยนตัว
แล้วก็ลงมาเออนั่งนั่งนั่ง
แปลว่ามันเป็นเรื่องของวง
แล้วอยู่ก็ได้เสียง
ร้องเออแล้ววิ่งไปดู
แล้วอยู่
เอาเก็บปืนแล้วไอ้เห็นอาร์ต
เห็น
แล้วก็ลาก
ลากขาไปเลยนะ
ได้หัวจะไม่โดนไม่โขกใช่ไหม
เอามาพร้อมปืน
มามึงก็ได้ฆ่ากูนะหยวนหยวน
กี่โมงวะ
เยี่ยมดีมากเลย
เฮ้ย
หงุดหงิดหงุดหงิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยคือเย็ดแม่งล็อกคอเขาไอ้เหี้ย
งิกงิก
ไอ้สัตว์เย็ดแม่งแล้วกูโดนรัวเลยปุ๊บปุ๊บโอ้โห
ตอนที่อยู่แบบเนี้ยอยากให้เลือด
มึงก็เกินไป
แล้วลงมาแล้ว
สมมติว่า มึงหันมา
เดี๋ยว
เฮ้ยพุ่ง
ได้ไม่เจ็บไม่เจ็บได้
พุ่งปุ๊บ
เมื่อกี้มึงเข้าไปแล้วไง
ไม่ต่อยท้องทีฮะปุ้งปุ้ง
แล้วก็กำไว้จะตายแล้วจะตายแล้ว
ดีดีดี
เย่เย่เย่เชียร์เชียร์เร็ว
ติดขา
ไม่ต้องเร็วก็ได้มึงก็แบบ
ช้าช้าช้าเดี๋ยวกูค่อยไปไอ้นี่
หนึ่งหนึ่งโอเค
จริงๆเลยคนนี้เลย
ผมมีเท่แล้ว
ไอ้สัตว์
หาเรื่องมาแท้
โง่จริงๆเลย
คนดูแบบ ควรเนาะ
ไม่คือให้มันแบบให้มันดูจากบอกถึงบอกให้มันดูสูสีหน่อยแล้วพลาดล่วงอ่ะเก็ตป่ะ
ไม่ตอนนี้ตอนที่มันงานเนี้ยให้นานๆไง
ได้
แล้วอยู่ก็หน้าก็เริ่มม่วง
ได้ ทำหน้าแดงได้เก่งเนาะ
สมมติว่ามึงกระทุ้งปุ๊บปุ๊บมาปุ๊บอย่างเงี้ยมึงซัดกูทีนึงควรจะแบบ เมื่อเมามันจะมี
หรือว่ามึงจะกันไหมล่ะตอนที่แบบสมมติกูต่อยแล้วแล้วกูทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก่อนที่กูอย่างเงี้ยมึงจะกันไหมล่ะ มึงจะกันทำไง
กัน
กันแล้วก็ ไปแล้วก็ดันไปกำดันไปติดกำแพง
ดันอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ค่อยแบบส่งกูแล้วล่วงอ่ะให้มันแบบเหมือนชนะ
กระจก นี่กระจกไม่หว่า
มีกระจก
อยู่ก็ไปติดกำแพงแล้วก็ไปบีบคอมันอย่างเงี้ย
แล้วก็ฉุนๆหน้าฉุนๆใส่เลยแล้วมึงก็ค่อยแบบ
อ๋อ
สอบกูล่วงก็ได้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมึงบีบคอสมมติไปฝั่งกูใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวนะก็ดันไปตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันนี้ก็ได้
โอเคถ้ามึงบีบคอใช่ป่ะ
ดันหนึ่งเงี้ย
หาแอคเพิ่ม
มึงบีบอย่างงี้ได้ป่ะ
อยากเล่น
บีบอย่างงี้ไม่พูดตรงนี้ ได้เลยเหรอ
ได้แค่ทีเดียวมึงล่วงไปเหรออีดอก
มันล่วงได้เว้ยจะคือให้มันล่วงอย่างนี้ไม่งั้นมันน่าเกลียด
ขอ
โดนรัวเลยน่าเกลียด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราถ่ายซีนที่เราจะถ่ายก่อน
โอเค
แล้วเดี๋ยวพักเที่ยงเดี๋ยวเรามา
คืนนี้
มีก๊อฟอาร์ต
กูจะแดงคือแบบ
แต่ถ้าเกิดโลกแตกจริงๆอ่ะ มึงมีอะไรจะบอกกูปะวะ
This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic. At 2 a.m. Eastern Standard Time, multiple unidentified objects were confirmed to have entered Earth's atmosphere.
หยุดแค่นี้ดีไหม
เธอได้ยินไหม คนดี แล้วสักวัน จะไปหา